ครับ ทีนี้ก็มารู้จักหัวนะครับ หัวของมัน มีขั้นตอนอะไรนะครับ ใช้ทำอะไรนะครับ โยกแบบไหน ล้างแบบไหน กรองแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ คือสองตัวเหมือนกันนะครับสองตัวเหมือนกันนะครับ แตกต่างแค่ไซส์การใส่สารกรองนะครับ ทีนี้ตรงหัวมันก็จะมีนะครับตัวหนังสือคำว่า backwash นะครับ backwash คือใช้การล้างสารกรองในการติดตั้งเสร็จครั้งแรก หรือหมุนไปล้างสารกรองทุกๆหนึ่งเดือนหรือสองเดือนสามเดือนขึ้นอยู่กับเราการล้างของเรานะครับ ต่อไปจะมี flush right flush right คือการล้างด่วนนะครับ การล้างด่วนนะครับ ต่อไปก็คือ filter filter นะครับคำนี้ของฟิลเตอร์คือกรองเข้าบ้านนะครับ ผ่านสารกรองเข้าบ้านนะฮะทีนี้พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ติดตั้งเสร็จครั้งแรกเราใส่สารกรองเสร็จสมบูรณ์แบบนี้แล้ว สมมติต่อท่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหมุนนะครับว่า backwash backwash ก็จะมีน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ทางน้ำทิ้งนะฮะ นะฮะตรงกลางข้อกลางนี่คือน้ำทิ้ง ทิ้งจนกว่ามันใสนะครับ เพราะสารกรองเราที่แรกจะใหม่อยู่นะครับ ทิ้งจนกว่ามันใสนะครับ พอหมุนเสร็จปั๊บนะครับ พอมันใสปั๊บทีนี้เราก็หมุนมาตรงคำว่า flush right หมุนมาตรงคำว่า flush right นะครับ โอเค หมุนเป็นล็อกมันอยู่ครับมันดังกึ๊บนะครับ เป็นล็อกนะครับ นะฮะเป็นล็อกนะครับ นะครับพอตรง flush right คือตรงนี้คือเป็นการล้างด่วนก็คือ ล้างเสร็จให้หมุนมันตรง flush right ให้สารกรองมันเรียงตัวง่ายๆพูดเรียงตัวนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ พอน้ำใสเสร็จปั๊บเราก็หมุนมาตรงคำว่าฟิลเตอร์เข้าบ้านเลยนะครับ หมุนฟิลเตอร์เข้าบ้านเลยนะฮะ อ่าอันนี้คือเข้าบ้านแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนแบบนี้ทำแบบนี้ง่ายๆครับ ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ ล้างสารกรองเพื่อฟื้นฟูสภาพมัน เอาตะกอนโคลนตมออกมา หรือติดตั้งใหม่ครั้งแรกก็ต้องทำวิธีการล้างสารกรอง โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าก็จะเป็นหัวสารกรองของพวงมาลัยนะครับ ใช้แบบน้ำบาดาลนะครับ หรือใช้น้ำอ่าประปาก็ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ